TikTok ของมาจาก TikTok แล้วครับ มาดูกันว่าข้างในเป็นอะไร มันก็คือสเปรย์ทำให้ล้อสีมันเป็นสีดำๆนะ ไทย อะไรนี่ Brightener ใช่ไหมน้ำหนัก 650 ml นะครับนะ ไว้ฉีดล้อฉีดยางให้ยางมันดำนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่าว่าผลออกมาจะเป็นอย่างไร จะมีอะไรดีไปกว่าลองกับไอ้หลงสายชิวอ่ะเดี๋ยวมาลองฉีดล้อกันหน่อยดิว่าเป็นยังไงนะครับ เขย่าหน่อยฟึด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 นะครับเอาฉีด โอ้โหใช้ได้อยู่ด้วยนี่ ลมมันแรงว่ะอ่ะเดี๋ยวมาดูหลังจากฉีดเสร็จแล้วเป็นยังไง นะ ว่าฉีดเสร็จแล้วไม่ต้องทำอะไรรอให้มันแห้งมันน่าจะดำไปเอง ละอองก็ละเอียดดีนะตัวละอองไอ้ โฟมมันอะ เห็นไหม น่าจะฉีดได้หลายรอบเลยแหละสำหรับยางใหญ่ โอ้ยหลงจะหล่อแล้ว อ่ะเดี๋ยวมาดูผลประกอบ เดี๋ยวมาดูกันว่าเสร็จแล้วออกมาจะเป็นอย่างไรนะครับ จะดำไหมนะง่ายด้วยนะแบบนี้ กระป๋องนึงก็ไม่แพงด้วยนะ ประมาณเท่าไหร่อ่ะ 60-70 บาทประมาณนี้แหละนะครับนะถูกมากเลยล้อหน้าเสร็จตามด้วยล้อหลังครับ กันเลย โอ้ละอองฉีดละเอียดมากเลยนะเนี่ยนะ โอ้เป็นฟองอย่างเนียนเลย เราก็ฉีดไปแต่จริงๆต้องล้างยางก่อนเนาะแต่ผมไม่ได้ล้างผมลุยเลย บางทีขี้เกียจบ้างอะไรบ้างแต่อยากได้ความดำของตัวยางนะ ฉีดไป เดี๋ยวมาดูผลกันว่าเป็นยังไง ง่ายๆอย่างนี้นี่แหละครับ เริ่มทำปฏิกิริยานะครับเดี๋ยวรอมันแห้งนิดนึงแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะออกมาจะหล่อเหลาขนาดไหนสำหรับไอ้หลงสายชิวโดนใจผมเลยตัวนี้นะดูดิ ฉีดออกมาเสร็จปุ๊บมันไอ้นี่เว้ย มันจะดำนะแต่มันไม่เงาผมชอบนะ ดำแบบดำด้านๆอย่างเงี้ยเฮ้ยชอบเลยอะนะ เหมือนกับเป็นตัวทำความสะอาดล้อเนาะโอ้นี่ถ้าล้างยางก่อนนี่ ถ้าล้างยางก่อนแล้วฉีดจะแจ๋วกว่านี้อีกนะครับนะไอ้นี่นี่สะอาดเอี่ยมเลยดูดิ ออกดำแห้งๆหน่อยนึงอู้สวยเลยอะดูดินี่ล้อหน้านะหลังโอ้โหดำขึ้นมาทันทีเลยครับผมโอ้ยถ้ามันดำอย่างนี้มันก็ดูดีแหละเนาะ นี่ขนาดล้อข้างในไม่ได้ล้างแล้วนี่สกปรกเห็นไหม แก้มยงแก้มยางอะไรก็ถือว่าโอเคครับนี่ไม่ได้ล้างยางก่อนเลยนะถ้าล้างยางก่อนจะเงาสวยกว่านี้อีกนะครับ ออกแนวแบบดำด้านนะครับนะโอ้ยใช้ได้อยู่ครับใช้ได้อยู่ โอเคครับสุดยอดเลยครับกระป๋องหนึ่งไม่ถึง100นะ ใช้งานได้ดีเลยครับ กับรถบรรทุกไปแล้วแม่เดี๋ยวนี้มาลองกับรถหรูหน่อยดิว่าเป็นยังไงนะครับนะ ฉีดออกมาแล้วจะโอเคไหมนะครับสำหรับตัวที่เป็นน้ำยา เคลือบยางนะ ล้างยางอะไรก็ตามแต่นะครับนะ วิธีการใช้ง่ายนิดเดียวฉีดเข้าไปเลยครับลองดูกันครับว่าจะเป็นยังไงยางมันน้อยเนาะ ยางมันน้อยอันนี้มันจะประหยัดเมื่อกี้ฉีดไอ้นี่เว้ย ฉีดรถบรรทุก โอ้แม่งกินยาไอ้กินน้ำยาเยอะมากนะ อ่ะเดี๋ยวรอให้มันแห้งแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงกี่ล้อหน้านี่มาล้อหลัง โอ้โหสุดยอด โอ้โหเรียบร้อยแล้วออกมาก็ใช้ได้เลยนะนี่ นะมันแบบมันไม่ได้เงามากนะ มันแค่แบบดูแบบฉ่ำๆนะอันนี้มันยังแห้งไม่ดีนะ แต่เดี๋ยวมันแห้งดีมันจะดูไม่ฉ่ำขนาดนี้มันจะดูออกแนวด้านๆนะ ผมชอบนะนะ เพราะว่าบางทีไปนี่เว้ย ไปร้านล้างรถออกมาปุ๊บเขาทาซะเงาแวบเลยนะแต่นี่ไม่ต้องเลยนะอันนี้ก็คือแค่ฉีดทิ้งเอาไว้เฉยๆนะครับ ออกมาถือว่าโอเคเลยยางแบบดีเลยนะ ฉ่ำๆด้านๆอารมณ์ประมาณนี้เลย โอเคครับชอบเลยครับแบบนี้